ต้องอันนี้เนี่ยพี่น้องเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวไปบ่รอด เอา <laughs> นั่น น่ะ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพบพ่อกับผมคือเก่าครับพี่น้องจ่ากวางครับ เอาต้มขม เอ็นแก้วพี่น้องครับต้มขมเอ็นแก้ว มาเบิ่งดูซดน้ำโกกๆเบิ่งที่เป็นจังใดกับปากน้ำเนี่ยนะครับใส่สมุนไพรน้ำด้วยพี่น้อง <laughs> สมุนไพรเพิ่มเสียงหัวเราะว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> เอาพี่น้องเว้าไรใหญ่หางเนาะมามา ซดน้ำก่อน ขมปึกเดียว เอาปากน้ำก่อนพี่น้อง บ่า อืม มาแก้วหรือบัน เนึบเนึบครับ หมักดินฟ้าต้ม อืม ทางขม ถึงใจดีครับ เบิ่ง ต้องอันนี้แน่พี่น้องเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวไปบ่รอด เอา <laughs> นั่น น่ะ ปากหนามดิ กว่าสิเปื่อย อุ้ย ถ้าผู้มักหนำกรุบกรุบเลย คันมันคลิปจ่ากวางที่พี่น้องจะติดตามแรกๆส่วนใหญ่มันติดเป็นแบบมารวยกล้วยขวงครับ มันบ่คือกันเนาะพี่น้องเพราะว่าแต่ละช่อง <laughs> ผลิตออกมามันคนละแบบกัน ถ้ามันจ้องจากกวงกับ จับซ้ายจับขวากับ ได้อย่างมันหักก็ย้อนขึ้นย้อนขึ้นไปหลังรถหรอพี่น้อง บ่พร้อมครับ หลายๆอย่าง ให้เราแรกกับ นั่งทุกหม่องพี่น้องในกองพัน นี่ จ่ากวงว่าพ้น พ้นพักกระเดาจ่ากวง สองปีพี่น้อง ถ้าบ่ไปใส่เนาะ ข่อยบ่ย้ายไปใส่ ถ้าบ่เปลี่ยนอาชีพใหม่ คันที่ดังก็ที่ดังย้อนพ้น <laughs> พ้นพักกระเดาอยู่พี่น้อง <laughs> เบิ่งดู พี่น้องครับ นุบนุบกรุบกรุบอยู่ครับ อืม คักขนาดแล้วความขม เอาเพื่อนครับ พอแซ่บระดับหนึ่ง นะครับตามที่จ่ากวางเอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับเป็นต้มปากหนามกับเอ็นแก้วนะครับหมองเก่าเวลาเก่านะครับแล้วก็ที่เก่านะครับโพ้นกระเดา หมองจ่ากวางมาไทยตลอด ที่จ่ากวางบอกมันมารวยกล้วยขวงเนี่ยทั้งเทียมันก็มาแบบฟ้าวๆพี่น้องพอเวลาหนึ่งก็ทำงานพี่น้องอีกเวลาหนึ่งก็ถ่ายคลิปอีกเวลาหนึ่งก็ไปเรียนอีกเวลาหนึ่งก็ต้องดูแลในส่วนของครอบครัวนำเนาะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่รับชมคลิปจ่ากวางทุกๆมื้อและก็ผู้ที่กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ทุกๆท่านเด้อครับส่งช่องจ่ากวางทางเพจทาง YouTube ทาง TikTok เดินมาไกลแห้งครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ